ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ นายกรัฐมนตรีต้องทราบนะครับว่า โรคเอ็นแท็ก ที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าที่ ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยปศุสัตว์นั่นแหละ เรามีข้อมูลว่ามีการปล่อยปละละเลย มีการลักลอบ นำงัว มาจาก พม่าบ้างมาจากต่างประเทศ ชายแดนมาแล้วมาติดไป คนออกคำสั่งเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับสูง อยู่ใน นครบาล แต่สั่งด้วยวาจาไม่ได้สั่งด้วยลายลักษณ์อักษร ดังนั้นเนี่ย มันจะเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน ตามแนวชายแดน ในการลักลอบ นำ งัว ไม่ได้ผ่านการตรวจโรค เข้ามาให้ประชาชนบริโภคจนเกิดโรคเอ็น ผมนึกบอกว่า เรามีข้อมูลแต่รัฐบาลไม่มีข้อมูลผมก็แปลกใจว่า ทำไมเราภาคประชาชนยังมีข้อมูล แต่ทำไมรัฐบาลไม่มีข้อมูล อันนี้ผมก็ฝากท่านรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งนะครับ ว่า สิ่งที่ผมพูดวันนี้ไม่ใช่เป็นการโจมตี หรือเป็นการใส่ร้ายหรือใส่ความ แต่เราต้องการให้ท่าน นำไปแก้ไขปรับปรุง ไปเปลี่ยนแปลงนโยบาย ต่อให้ท่านเปลี่ยนคน ท่านธรรมนัสจะเปลี่ยนคนมาเป็นรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์หรือจะเปลี่ยนใครก็ตาม ถ้าท่านไม่เปลี่ยนนโยบายท่านไม่ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน ท่านไม่แก้ไข ตำแหน่งรองนายกต้องมีการควบคุมฝ่ายความมั่นคง อย่างแท้จริง เอาท่านเอาคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถ จะไปประสานงานต่างประเทศ ผมว่าลำบาก การจะไปสั่งทหารให้ถอย การจะไปสั่งอะไรเนี่ย คุณต้องเข้าใจจิตวิญญาณของความเป็นทหารมืออาชีพ เพราะทหารเนี่ย เขารักชาติบ้านเมือง รักเกียรติยศและศักดิ์ศรี แล้วก็ทหารได้มีการ ถือสัตย์ปฏิญาณ เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกพระองค์ รวมทั้ง รักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ ทุก ตารางเซน ฉะนั้นนักการเมืองจะสั่งให้เขาถอยเนี่ย ก็ไม่ฟังหรอกครับ มันคือความภาคภูมิใจของคนไทยที่เรามีทหาร ที่เรายังมีทหารเป็นที่พึ่ง เรายังมีทหารที่รักชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริง ไม่มีเกรงกลัว สิ่งที่นักการเมืองสั่งการไปแต่อย่างใด ตำรวจทุกคนผมเข้าใจนะผมเข้าใจความเป็นตำรวจมา ยี่สิบ กว่าปีผมอยู่กับตำรวจมามากกว่า ยี่สิบ ปี เพราะนั้นวันนี้ผมไม่มีเครือข่ายตำรวจทั่วประเทศผบตรต้องเข้าใจชีวิตความเป็นตำรวจด้วย คุณไม่เคยผ่านงาน ด้านการ เป็นตำรวจ สืบสวนสอบสวนมานะคุณเป็นนายเวรมาโดยตลอดคุณไม่เข้าใจตำรวจ วันนี้ผมได้ประสานผู้ใหญ่ ว่าทางปปสเนี่ย ช่วยดูแล ตำรวจที่จับกุมยาเสพติดได้ ควรจะต้องมีการใช้ตำแหน่งของเลขาปปสนะครับ ในการให้รางวัลตำรวจที่ทำความดีในการจับกุมยาเสพติด นะให้ขั้นให้ตำแหน่ง แล้วก็ให้เงินในการจับกุม ส่วนตำรวจที่ทำผิดเนี่ย ใช้อำนาจของเลขาปปส ทำการโยกย้ายออกแล้วก็ลงโทษตามกฎหมาย เพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่างต่อสังคม มันต้องมีบทลงโทษคนที่ทำผิดกฎหมายไม่ใช่คนทำผิดกฎหมายไม่ต้องถูกลงโทษแล้วต่อไปเป็นตัวอย่างชั้นเลวให้กับตำรวจทั่วไปตำรวจทั่วไปก็เป็นไอดอล คนรุ่นใหม่ก็เป็นไอดอล แต่ถามว่าวันนี้ จะเอาแบบนี้เหรอสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมถามหน่อย ตำรวจระดับนายพลมีเงินเป็นพันล้านมีเงินเป็น ห้าร้อยล้านสามร้อยล้าน ผมไม่รู้ว่า แปลเงินจากไหนมาเนาะ บางคนนี่มีเป็นพันล้านพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ผมไม่รู้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาชาติไหนพวกนี้มีเงินเป็นพันล้านได้ไง เอามาจากไหนเป็นพันล้าน ตำรวจเงินเดือนระดับผู้กำกับ ผมว่าไม่เกินสี่ห้าหมื่น ให้ผบตรผมว่าไม่เกินแสนห้า นะ แต่ทำไมมีเป็นพันล้านทำไมมีตั้งห้าร้อยล้านสามร้อยล้าน บางคนเป็นระดับผู้การจังหวัดมีเงินตั้งสามร้อยกว่าล้านสี่ร้อยกว่าล้าน ผมไม่รู้ว่าเงินมาจากไหนกัน ร่ำรวยเหลือเกินแต่ตำรวจชั้นผู้น้อยเป็นหนี้สหกรณ์กันทั่วประเทศเสียดอก ร้อยละห้าร้อยละหก สาหัสแค่ไหน ตำรวจต้องฆ่าตัวตายแต่ละปีไม่รู้เท่าไหร่กี่คนตำรวจต้องเป็นโรคซึมเศร้าเท่าไหร่ไม่รู้กี่คน แต่ ปล่อยปละละเลยกันทั้งหมด ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องไปทบทวนนะครับไม่ใช่ว่า ไม่พอใจผมมาฟ้องหมิ่นประมาทผมอีก ฟ้องผมไม่ได้กลัวครับเพราะผมพูดความจริง ผมคิดว่าท่านผบตรเนี่ยท่านตัวท่านเองก็ต้องไปแก้ไขปรับปรุง ท่านก็ต้องไป ลงไปดูครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าตำรวจเขาอยู่กันยังไงเขาเป็นอยู่ยังไง อดีตผบตรสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ลงไปภาคใต้อดีตผบตรดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ก็ลงไปภาคใต้ พลตำรวจต่อศักดิ์วิมลเนี่ยนะครับอดีตผบตรก็ลงไปนอนภาคใต้เหมือนกัน มีแต่ท่านน่ะไม่กล้าไปท่านกลัวอะไร การทำงานนะครับท่านต้องลงเชิงรุกครับไม่ใช่ท่านเอาเฉพาะแค่ไป หานายกรัฐมนตรี ผมเข้าใจว่าท่านพูดเก่ง นะแต่ท่านน่ะเรื่องบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรที่ท่านต้องมายุ่งเลย วันนี้ ผมเนี่ยเป็นกุนซือให้บิ๊กโจ๊กเอง ผมบอกบิ๊กโจ๊กเลยว่าบิ๊กโจ๊กไม่ต้องไปไม่ต้องไปโต้แย้งเลยไม่ต้องไปพูดอะไรเลย ถ้าเขามีหลักฐานว่าเราทำผิดกฎหมายลักข้อสอบจริงให้เขาออกหมายจับออกหมายเรียกเลย เรายินดีไปชี้แจงอยู่แล้วเพราะผมมั่นใจอยู่แล้วว่าหลักฐานที่มี มันเพียงแค่เอาข้อความในไลน์สมัยพลตำรวจโทคิดในอดีต มาเล่นงานเขา วันนี้ ที่บอกว่าไปอุ้มเขา ขอโทษทีครับเขาไปโรงพยาบาล นะ สื่อมวลชนก็ไปประโคมข่าว ย่ำแย่หมดแต่ผมบอกพี่โจ๊กเองว่า อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร ไม่ตอบโต้ไม่ต้องไปทำอะไร เพราะเราทำผิดกฎหมายเขาดำเนินการตามกฎหมายได้เลย ทางทีมทนายผมหรือทีมทนายพี่โจ๊กเขาพร้อมที่จะสู้อยู่แล้ว เพราะตำแหน่งนี้ ไม่มีใครอยากให้ตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกลับมาเป็นตำรวจหรอก เขากลับมาเนี่ย เขากลัวการแก้แค้นแต่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานน่ะ นะ เขารู้จัก อยู่แล้วว่าเขาควรจะต้องทำอะไรปัจจุบันเนี้ย เขาไม่เคยมีความคิดแก้แค้นใครหรอกครับ ผมพูดให้ฟังเลย ผมให้เขานิ่งเองผมให้เขาอยู่กับที่ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรใครอยากจะกล่าวหาอะไรก็กล่าวหาไป มีหน้าที่ไปชี้แจงที่ปปชไป มีหน้าที่ไปชี้แจงที่ศาลแล้วก็ขึ้นศาล อยู่เฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรใครจะรู้ว่าโจ๊กทำอะไรหมาแก่ยังไม่รู้เลยปฏิสนิทกับโจ๊กหมาแก่ยังไม่รู้เลยโจ๊กไปทำอะไรมาโจ๊กอยู่ไหนโจ๊กไปไหนไม่ใครรู้หรอกเพราะเราเปลี่ยน บิ๊กโจ๊ก ให้อยู่นิ่ง ไม่ต้องไปว่าไม่ต้องมีคนไปกล่าวหาว่าไปทำให้สำนักงานชาติปั่นป่วนไปก่อกวนไปนู่นไปนี่ไปรังแกตรงนี้ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยบิ๊กโจ๊กเขาเลิกหมดแล้ว เขาอยู่กับพระ เขาไม่ได้ไปยุ่งเรื่องของวงการตำรวจเขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรเลย ไอ้เรื่องเก่าๆ หยิบมาเล่นเขาไม่ได้กังวลหรอกเขาไม่ได้วอรี่ผมจะบอกให้ฟังเลยว่า ผมบอกทุกคนก็ได้ผมมาเป็นกุนซือให้แล้วผมบอกเลยว่าบิ๊กโจ๊กไม่ต้องไปทำอะไร ถ้าเขามีหลักฐานให้ออกหมายจับมันออกหมายเรียกมาก็ไป ผมไปเป็นเพื่อนก็ได้นะเพราะผมมั่นใจว่า ไอ้เรื่องลักข้อสอบเนี่ย มันเป็นแนวข้อสอบมันไม่ใช่ข้อสอบ มันเป็นแนวข้อสอบ ที่เขาติวข้อสอบ ผมนึกบอกว่า คุณต้องเข้าใจด้วยว่า ทุกคน เขามีเกียรติและศักดิ์ศรี นะ ผมจะบอกทุกคนครับว่า วันนี้ มุ่งหมายที่จะเอาการแก้ปัญหาของตำรวจดีกว่าเรื่องหนี้สิน ที่ตำรวจมีหนี้สินจำนวนมาก เรื่องของการบริการประชาชน เรื่องของ การคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชนการลงโทษตำรวจที่ทำผิดกฎหมาย การให้รางวัลตำรวจที่ทำความดี ดีกว่าที่จะมาใส่ใจเรื่องบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานผบตรท่านไม่ต้องไปโหตื่นเต้นถึงขนาดว่าไปพูดโอ้มัน มันไม่เห็นออกอาการนะ พอกับบิ๊กโจ๊กแล้วออกอาการเป็นเรื่องของเนี่ยกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ย ตำรวจเนี่ยรับส่วยในการปล่อยมีการค้ายาเสรีเนี่ยเปิดเอ็นเทอร์เน็ตคอมเพล็กซ์อะทำไมผบตรไม่พูดถึงมั่ง เออทำไมไม่พูดถึง ทีเรื่องบิ๊กโจ๊กแล้วโอ้โห ออกมาให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์สื่อมวลชนมันเขาเรียกว่าออกอาการ คือมันอาการเห็นชัด นะครับนะ ผมพูดเนี่ยอยากจะบอกท่านว่า ท่านกับผมก็ไม่ได้ว่าต่างกันอายุ ผมห้าสิบแปด ท่านห้าสิบเก้าอีกปีหนึ่งท่านเกษียณ นะอีกสองปีผมเกษียณ ดังนั้นมันไม่ต่างกันครับ ท่านเป็นข้าราชการผมไม่ได้เป็นข้าราชการผมเป็นประชาชน แต่ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมทำ ผมกล้าหาญกว่าท่านเยอะแยะมากมายกล้าหาญกว่าพลเอกกิตติพันธ์เพชรอีก นะ ท่านดูอดีตผู้บังคับบัญชาของท่านแต่ละท่าน ก็ยังกล้าหาญไปศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำไมท่านไม่กล้าลงพื้นที่ไป เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผบตรเด่นเนี่ยเขาไปแล้วสตงเนี่ย เขาต้องไปดูแลเลยว่าเป็นคดีไปถึงไหนเป็นยังไงความคืบหน้ายังไง ออกมาจับได้ไหมติดขัดอะไรไหม ท่านก็ประสานกับผู้ใหญ่ท่านประสานกับทีมนายกท่านประสานกับรัฐมนตรีประสานกับหน่วยงานอื่น นี่คือสมัยดำรงศักดิ์กิติพัฒน์พลเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์เนี่ยพี่เด่นเนี่ยเขาทำเป็นตัวอย่างให้น้องๆทำไมท่านไม่ดูเป็นตัวอย่างเมื่อล่ะรุ่นพี่แบบนี้ นะตำรวจทำดีมีรางวัล